ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับอ่ะนะเดินทางมาถึงผมแล้วนะครับ นี่คือ พระขุนแผนพรายแม่กำไรงาม หลวงพ่อสุชาติ อภิชาโต วัดทุ่งแคอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนะนี่เป็นรุ่นแรกนะครับนะตอนนี้ก็ รายการลุ้นเนื้อเหลืออยู่ประมาณ 17 ลุ้นสุดท้ายนะครับลุ้นละ 250 บาท 3 ลุ้น 700 บาท 5 ลุ้น 1,000 บาทนะครับท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแกะรายการลุ้นเนื้อนะให้เลือกสัก 7 ลุ้นแล้วกันนะครับเหลือไว้สัก 10 ลุ้นให้ทุกท่านได้ เผื่อมีท่านไหนอยากจะลุ้นเนื้อซีนเดิมนะก็ ค่อยแจ้งมานะส่วนผมจะแกะเศษที่เหลือสัก 7 ลุ้นให้ทุกท่านรับชมกันนะสร้าง น้อยๆนะแค่ 2,900 องค์นะครับหรือว่า 29 ลังนะครับได้ลุ้นหลายอย่างเลยลุ้นหน้ากากทองคำลุ้นหน้ากากทองลุ้นหน้ากากอันปาก้า ลุ้นหน้ากากทองแดงชนวนลุ้นฝังตะกรุดทองคำแท้นะครับลุ้นฝังตะกรุดทองฝังตะกรุดเงินฝังเพชรงานแกะไม้มงคลฝังตะกรุดเงินนะฝังเพชรงานกระดูกช้างแกะนะฮะ งานฝังเพชรลุ้นหุ้มทองคำแท้ 100% นะครับแล้วก็งานดินเผา นะต่างๆนะครับปลุกเสกถึง 5 วาระนะครับวาระที่ 1ปลุกเสก โดยหลวงปู่ศิลานะครับวาระที่ 2ปลุกเสกโดยหลวงพ่อสุชาติ วาระที่ 3ปลุกเสกโดยหลวงปู่ศรีจันทร์นะครับ วาระที่ 4ปลุกเสกโดยหลวงปู่แก้วสุทธิยาโน แล้วก็วาระที่ 5 ก็ปลุกเสกโดย หลวงพ่อสุชาติอภิชาโตนะครับอ่ะโอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะขณะนี้เวลา 9 โมงครึ่งนะครับ9นาฬิกา30 นาทีครับอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้รายการนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นแจกทานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูแจกทานกันก่อนนะครับ แจกทานน่าจะเป็น เนื้อผงพุทธคุณนะครับ สีขาวๆแบบนี้นะ สวยๆนะครับนี่นะเห็นไหม สวยๆเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ก็ จะตอกแจกนะครับ ด้านหลังตอกเลข146สวยๆแบบนี้ นี่นะ ตอกแจกนะครับนี่ เห็นไหม ด้านหลังก็จะเป็นยันห้านโมพุทธายะนะครับ เป็น ยันตัวเดียวกับของหลวงปู่ทิมนะฮะเป็นพิมพ์พรายกุมารพิมพ์เดียวกับของหลวงปู่ทิม นะสวยๆเลยนะฮะก็เป็นพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้ว นะครับ นั่งบนบัลลังก์ดอกบัว แล้วก็มีกุมารทองน้อย นั่งพนมมือข้างพระพักตร์นะซ้ายขวา นะครับนะในซุ้มเรือนแก้วนะก็เน้นในเรื่อง เมตตามหานิยมนะฮะด้านล่างก็ นี่นะเห็นไหม มีชื่อของหลวงพ่อสุชาติอภิชาโตนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงรบกวนนะ เสียงนกเสียงไก่เสียงกา <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เรานะรีวิวกันกลางแจ้งนะครับ อยู่ที่นะ ต่างจังหวัดนะ อาจจะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงกาเสียงนะ บัวเสียงนะต่างๆนะสอดแทรกเข้ามาบ้างนะ ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับสำหรับรายการนี้ก็เปิดเอาไว้ที่ เอาไปที่ 200 บาทสำหรับรายการแจกทานนะ 200 บาทท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามาท่านเลือกเลขเอาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แกะให้ดูนะครับว่ามีเลขอะไรบ้าง นะนี่คือรายการแจกทานนะครับ องค์นี้เลข 412 นะ 412 สวยๆครับนี่นะ มองเห็นกันไหมเอ่ยเราจะเปิดไฟแฟลชให้ดูนะครับแป๊บนะ อ่ะ เผื่อจะได้มองเห็นนะครับ นี่นะครับ เอาที่ 200 บาทนะ ท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะครับ200 บาทนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเรื่อยๆนะทั้งหมดนะครับนี่นะ นี่นะครับ มีทั้งหมด 5 องค์นะครับ มีด้วยกัน 5 องค์นะครับนะ องค์นี้เลข 494 นะครับ นี่คือเลข 494 นะครับสวยๆนะ นี่ 200 บาทนะท่านไหนจะรับก็ แจ้งเข้ามานะครับ200 บาทนะ ครับอ่ะโอเคนะครับ200 บาทส่งฟรีนะครับท่านไหนจะรับก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับ ส่วนรายการลุ้นเนื้อเดี๋ยวแกะให้ดูสัก7ลุ้นนะครับ ท่านไหนจะรับก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับ อันนี้เลข248นะครับนี่ เลข248นะครับ200 บาทครับ248นะโอเคนะครับ สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้าย องค์สุดท้ายและท้ายสุดสำหรับรายการแจกทานนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เลข116นะครับนี่ เลข116นะครับนี่ สวยๆนะครับนะ รับไปที่200 บาทนะครับนะรายการแจกทาน ผมให้เท่ากันนะเอาไปองค์ละ200 บาทหมดเลยเนาะทีนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรายการลุ้นเนื้อนะครับนะเดี๋ยวจะตัดสินให้ดูนะครับ สำหรับรายการลุ้นเนื้อนะครับ สร้างน้อยนะครับ29 ลังนะครับหรือ 2,900 องค์เท่านั้น นะครับด้านในก็จะมีใบรายการมานะครับเดี๋ยวขออนุญาต เก็บเสียก่อนนะสำหรับใบรายการเดี๋ยวมาดูแถมยกลังกันสักนิดนึง นะครับ ทุกท่าน แถมยกลังอุ้ยแถมยกลังค่อนข้างสวย นะมีองค์ที่เลี่ยมกรอบมาด้วยนะองค์เจิมปฐมฤกษ์เลี่ยมกรอบนะเห็นนะ นี่รายการเจิมปฐมฤกษ์เลี่ยมกรอบงามๆนี่ใครได้ไปก็นะฮะ สามารถที่จะ นำไป ขึ้นคอได้เลยนะสวยๆทุกท่านดูสินะ สามารถที่จะ นำไปขึ้นคอได้เลยเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับ องค์เจิมปฐมฤกษ์นะฮะนี่นะเขามีต่อโค้ดมาชัดเจนเลยเลข 43 นะ นี่ หลังยันห้านะโมพุทธายะอุ้ยสวยมากนะครับนะ องค์นี้ท่านไหนจะรับก็เอาพิเศษแล้วกันนะ ก็จะคิดว่าฝังตะกรุดทองคำด้วยนะฮะนี่นะผมเอา500แล้วกันท่านไหนจะรับพร้อมเลี่ยมกรอบไปเลยนะ มีฝังหมุดนะตัวนะด้วยนะครับ ก็เนื้อสวยมากนะทุกท่านลองดูนะครับ เอาที่500 บาทท่านไหนรับก็ปิดมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะฮะงามๆเลยนะท่านเลือกก็ได้เลยนะโอเค ทีนี้เดี๋ยวดูแถมยกลังสักนิดนึงนะคิดว่าตรงนี้เป็นแถมยกลังนะครับ ใช่หรือเปล่านะคิดว่าใช่นะครับ เป็นแถมยกลังนะครับนะรายการที่1รายการที่2รายการที่3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่4นะแสดงว่าแถม4องค์ อันนี้ไม่มีรายการเขียนเนาะแสดงว่าไม่ใช่รายการแถมน่าจะเป็นรายการลุ้นแสดงว่าแถมมีแค่4องค์นะครับเดี๋ยวมาดูรายการแถมยกลังจำนวน4องค์นะครับ4องค์จะสวยขนาดไหนนะครับ มาดูกันนะ นี่เลยอุ้ยเปิดขึ้นมาองค์แรกนะครับ ดูสินะเนื้อก้นครกโซนสีแดง ฝังตะกรุดเงิน3ดอก อันนี้สวยมากนะครับ ดูทุกท่านอู้อย่างสวยครับ ทุกท่านดู นี่ก้นครกตะกรุดเงิน3ดอกครับทุกท่านครับนี่อันนี้เลข20นะครับ นี่ต่อโค้ดแถมยกลังชัดเจนเห็นนะโค้ดยกลังเลข20นะครับเห็นนะสวยมากนะครับบรายการนี้นะครับ แถมยกลังนะ สวยจริงๆครับ ท่านไหนจะรับองค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400 บาทนะรายการนี้งามๆเลยนะตะกรุดเงิน3ดอกสวยมากทุกท่านนะครับอ่ะต่อไปนะเป็นรายการที่2นะรายการที่2สำหรับแถมยกลัง รายการที่2นะครับแถมยกลังนะ เป็นเนื้อก้นครกโซนสีน้ำตาลคลุกว่านตะกรุดทอง3ดอกไอ้คำว่าทองนะที่นี้อาจจะไม่ใช่ทองคำนะลูกค้านะคำว่าตะกรุดทองเนี่ยอันนี้เลข7นะครับ อาจจะเป็นตะกรุดทองฝาบาทประมาณนี้นะครับนี่หรืออาจจะเป็นชุบทองนะฮะแต่ไม่ใช่ทองคำแน่นอนนะครับ แต่ก็สวยนะเห็นนะสวยมากนะครับ องค์นี้ท่านไหนรับก็เอาไปที่300 บาทแล้วกันนะเอา300 บาทนะองค์นี้ท่านไหนรับนะครับตอกโค้ดยกลังเลข7ตัวเดียวนะหลังยันห้านะโมพุทธายะงามๆนะเอาไปที่300 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะกล้องสั่นไฟอ่ะโอเคนะครับนะอ่ะรับไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่3ครับรายการที่3นะ รายการที่ 3 อุ้ย รายการที่ 3 สวยมากทุกท่าน เป็นเนื้อก้นครกโซนสีฟ้า ตะกรุดทอง 3 ดอกนะฮะ ก็น่าจะเป็นชุบทองนะ คิดว่าประมาณนั้น อันนี้เลข 13 ครับทุกท่านครับ นี่ เป็นเลข lucky number เลขโชคดีนะครับ ก้นครกโซนสีฟ้านี่สวยมากนะครับ นะ รายการนี้ก็เอาไปที่ 300 บาทเช่นกันนะ ท่านไหนจะรับก็เอาพิเศษไปนะ เอา 300 นะ ก็จะมีองค์แรก 400 นะ องค์แรกก็ค่อนข้างเนื้อสวยนะ เอานี้เอาไป 300 แล้วกันนะ 300 เพราะองค์แรกเป็นตะกรุดเงินนะครับ องค์ที่ 4 ครับ สุดท้ายนะ สุดท้ายท่าน องค์ที่ 4 นะครับ สุดท้ายนะ อุ๊ย อันนี้สวยอีกแล้วนะ ก้นครกโซนสีขาว ตะกรุดทอง 3 ดอก โอ้โห อย่างนี้สวยฮะ อย่างนี้สวยเลย อันนี้ผมขอ 400 เลยนะครับนะ อันนี้คือลายสวยเลยเหมือนเมื่อกี้เลยนะ อันนี้เลข 28 นะครับ 28 นะท่านนะ เห็นนะ มองเห็นไหมเอ่ย แถมยกลังนะ ตอกยกลังเลข 28 นะ อย่างนี้ผมขอ 400 แล้วกัน ออกแนวเป็นลายพรางทหารนิดๆนะครับนะ ใครที่เป็นทหารน่าจะชื่นชอบนะ ออกแนวเป็นลายพรางทหารนิดๆนะครับนะ ขอ 400 บาท ท่านไหนรับแจ้งมาสำหรับรายการนี้นะฮะ ส่วนรายการลุ้นเนื้อ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคละเนื้อดีกว่านะครับ 100 ลุ้นนี่นะ ขออนุญาตคละเนื้อเลยนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ 100 ลุ้นนะครับ อยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเอารายการลุ้นให้ชมนะฮะ สักเจ็ดลุ้นนะครับ ขออนุญาตไม่คะแรงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพระจะร่วงลงโต๊ะนะ <laughs> นะ มันไม่ค่อยมาตรฐานนะช่วงนี้นะครับ นะครับ โต๊ะก็นะ เป็นโต๊ะจำเป็นอยู่นะครับนะ เดี๋ยวคละกันไปพอหอมปากหอมคอนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำการันตีมาว่ารายการไหนอย่างไรนะครับ ที่จะเป็นรายการการันตีมานะครับ ก็เพราะนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะมั่นใจได้นะครับนะ คละกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนะฮะ สักเจ็ดลุ้นนะครับนะ ขออนุญาตแกะให้ดูสักเจ็ดลุ้นนะครับ โอเคนะครับ นะครับ เจ็ดลุ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ วันนี้เรารีวิวกันนอกสถานที่นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับนะ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเจ็ดองค์นะครับ เจ็ดลุ้นนะครับ องค์แรกนะครับสำหรับรายการลุ้นเนื้อนะครับ เปิดขึ้นมาองค์แรก โอ้โห องค์แรกก็สวยซะแล้วครับ สายรุ้งมหาเสน่ห์ องค์ผงสมเด็จ ณ วนเวียน กำไลทองคู่ ตะกรุดทองหนึ่งดอก ฝังหมุด ณ ฝังพลอยเสกนะครับ นี่ โอ้โห อย่างงามทุกท่านดูสิ งามไหมครับ เหมือนที่ผมถ่ายรูปขึ้นหน้าปกเลยนะฮะ อย่างงามครับรายการนี้ครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็เลขน้อยด้วยเลข 20 นะ พระรุ่นนี้จะเลขน้อยมากนะครับ องค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 400 บาทครับ ท่านได้รับแจ้งมา สวยมากนะฮะ 400 บาทนะ รับไปนะครับ อ่ะ องค์แรกนะครับ องค์ที่สองนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวขออนุญาตแยกพื้นที่ไว้นะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ โอ้โห องค์ที่สองก็สวยครับ โอ้โห สายรุ้งผงอังคาร องค์สมเด็จตะกรุดทองสองดอก ฝังพลอย ฝังหมุดณจีวรนะครับ นี่ อันนี้ก็สวยนะครับ ดูสิ เห็นไหม มีพลอยแดงที่หน้าอกด้วยนะครับ แล้วก็มีตะกรุดทองฝังหมุด มีจีวรหลวงพ่อด้วยนะฮะ เลข 25 นะ สวยมากนะ องค์นี้ก็เอาที่ 400 บาทแล้วกันนะ ท่านใดจะรับก็เดี๋ยวแจ้งมานะฮะ ราคาก็ตามความสวยนะครับนะ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สามเนาะ เนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์ฝังพลอยนพเก้า โรยผงตะไบทองฝังหมุดณจีวรหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ นี่ด้านหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็เลข 16 ด้วยนะฮะ นี่เลข 16 สวยๆเลย เนื้อชมพูงามๆแบบนี้ เหมือนหลวงปู่ทิมนะ เนื้อชมพูแบบนี้ ฝังพลอยแบบนี้ สวยๆนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับนะ ด้านหลังนะ ด้านหน้าก็มีพลอย เอาที่ 300 บาทนะ ท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะ เอาแค่ 300 บาทพอสำหรับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นองค์ที่สี่นะครับนะ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปนะ องค์ที่สี่นะครับ นี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ เนื้อว่านสาวหลงโรยพลอยเสก ฝังตะกรุดทองสองดอก เรืองแสงเต็มองค์ อันนี้คือรายการเรืองแสงครับ โอ้โห เรืองแสงในยามค่ำคืนนะ เลข 5 ตัวเดียวครับ นี่เป็นรายการที่นะ ถ้ามีเสียงไก่ต้องขออภัยด้วย <laughs> อยู่ เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดมันก็มีเสียงไก่กระเตอะกระตาเข้ามาบ้างนะ เสียงเด็กวิ่งไล่กันบ้างนะ ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับนะ ก็ได้ความนะ เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> การรีวิวพระกลางทุ่งนานะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับนะ วันนี้เราอยู่กลางทุ่งนากันเลยทีเดียวนะครับนะ องค์นี้นะ เรืองแสงนะ ฝังตะกรุดทองสองดอกนะ เป็นตะกรุดทองคู่ แล้วก็มีโรยพลอยเสกเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะครับ เลข 5 ตัวเดียวนะ รายการนี้เป็นเรืองแสงในยามค่ำคืนนะครับ ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 300 บาทนะครับ รายการนี้นะ 300 บาทนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปอาจจะเป็นองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าเนาะ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่ 5 นะครับ อุ้ย อันนี้สวย ผงว่านโภคทรัพย์ตะกรุดทอง 3 ดอก ฝังเพชรจีวรนะครับนะ สีเขียวเหนียวซับครับทุกท่านครับ อันนี้เลข 3นะ เลข 3 เขียวเหนียวซับนะครับ เลข 3 นะครับ สวยๆเลย ฝังเพชรที่หน้าอกตะกรุดทอง 3 ดอก มีด้ายสายสิญจน์หลวงพ่อแล้วก็มีจีวรด้วยนะครับ องค์นี้ก็เอาที่ 300 บาทพอทุกท่านนะ แบ่งเอาไปที่ 300 บาทพอนะครับ ท่านใดจะรับก็แจ้งเข้ามานะสำหรับรายการนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น 5 องค์แล้วนะ ต่อไปองค์ที่ 6 นะครับนี่ องค์ที่ 6 นะครับ องค์ที่ 6 นะครับ อุ้ย องค์ที่ 6 อย่างสวยเลยนะครับ สายรุ้งองค์เจ้าน้ำเงิน ซุ้มผงสมเด็จ ตะกรุดทองคำ 1 ดอกครับ รายการแจ็คพอตแตกแล้วครับ ตะกรุดทองคำแท้ 1 ดอก แล้วก็ตะกรุดทอง 2 ดอก ฝังเม็ดทอง ฝังหมุดนะ จีวรเกศา หลังฝังพ่อแก่ อุ้ย นี่รายการจัดเต็มนะครับเนี่ยนะ รายการที่ 6 ครับ เป็นรายการจัดเต็มเลย โอ้โหนะครับ นี่ รายการจัดเต็มเลยนะครับ นี่สวยๆเลย อู้ แล้วเลข 22 ด้วยนะ ด้านหลังก็ฝังพ่อแก่ด้วย นี่สวยมาก เลข 22 ด้วย แล้วเนื้อสวยมากดูสิ แล้วก็เป็นตะกรุดทองคำแท้ด้วยนะครับ 1 ดอกนะ ส่วนอีก 2 ดอกนี้ก็จะเป็นตะกรุดทองเฉยๆ อาจจะเป็นชุบทอง แต่องค์นี้คือตะกรุดทองแท้นะ ทองคำแท้นะเนี่ยเห็นไหมนะครับ องค์นี้ก็เปิดเอาไว้ที่ 500 บาทนะครับ ท่านไหนจะรับก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะ ต่อไปองค์สุดท้ายนะครับ องค์ที่ 7 นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ องค์ที่ 7 นะครับ องค์สุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะครับนะ เนื้อผงว่านโภคทรัพย์โรยพลอย สังฆาฏิเงินฝังหมุดนะ ฝังเพชร 2 เม็ดนะครับ ขออภัยนะครับ นี่ โอ้ย อย่างงาม ดูสิลูกค้า สวยไหม ในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่องค์จริงสวยมากนะครับนะ แล้วก็เลข 4 ตัวเดียวทุกท่านดูสิ ตอกพิเศษด้วยเลข 4 ตัวเดียวนะฮะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 300 บาทก็พอนะ ท่านไหนจะรับองค์ที่ผมแกะโชว์ก็ได้ หรือรับรายการลุ้นเนื้อ ก็จะเหลือให้เลือกอยู่ประมาณ 10 ลุ้นสุดท้ายนะ ท่านไหนจะรับแถมยกลังก็ได้นะ หรือจะรับแจกทานก็ได้ แล้วแต่ท่านจะรับรายการไหนท่านก็แจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์ 1 ถึง 100 สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์ 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่เลือกเบอร์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับ ท่านไหนที่อยากจะเลือกรายการลุ้นเนื้อก็เหลืออยู่ประมาณ 5 ลุ้นสุดท้ายนะครับ ตอนนี้มีคนปิดเข้ามาเพิ่มลังใหม่นะ รายการลุ้นเนื้อเหลือ 5 ลุ้นนะครับ ท่านไหนจะรับรายการแถมยกลังก็แจ้งเข้ามา รายการที่ผมแกะโชว์ก็แจ้งเข้ามา หรือรายการแจกทานก็แจ้งเข้ามานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ